สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวโปเกมอน ที่อยู่ในมือถือนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปที่แอปกันเลยครับ นี่ครับ นี่ เข้าเรียบร้อยแล้วครับ นี่ โปเกมอนแบบนี้ แล้วเดี๋ยวผมหาโปเกมอนก่อนนะครับว่ามีตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวโปเกมอนหน้า ตอนแรกนะครับอุจิกิ คาดานิครับ โปเกมอนประเภท หญ้าและพิษครับ ใช้จุดอ่อนคือไฟ แล้วก็ น้ำแข็งบินแล้วก็พลังจิตครับ ใช้เวนอมใช้แส้เถาวัลย์ได้ครับ ใช้โซนก็ได้ครับ ตัวต่อไปครับ อุจิกิโซนะครับอุจิกิโซโปเกมอนเป็นพัฒนาการร่างมาจากอุจิกิบานะนะครับ เป็นโปเกมอนที่มีพลังสูงครับ เป็นแบบพวก โปเกมอนสุดท้ายแล้ว อุจิกิบานะโปเกมอนเป็นหญ้ากับพิษเหมือนกันครับ จุดอ่อนคือน้ำแข็งไฟ น้ำแข็งบิน แล้วก็พลังจิตครับ เป็นเมกาอันนี้เมกานะครับอุจิบานะอันนี้อุจิบานะร่างกิงกาแม็กซ์ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ประเภทความมืด โปเกมอนที่ผมแนะนำตัวที่โหดที่สุดนะครับ ก็คือโปเกมอนธาตุความมืดครับ กับโปเกมอนธาตุไฟฟ้าก็คือปิกาจูนะครับ แต่เดี๋ยวขอหาหินไฟธาตุความมืดก่อนนะครับ ความมืดประเภทความมืดอยู่ไหน เอาประเภทนี้ก่อนก็แล้วกัน โยกิลัสครับ เป็นโปเกมอนที่เหมือนกับ บันกิลัส ตัวใหญ่อันนี้คือร่างสุดท้ายนะครับ อันนี้คือร่างตัวเล็ก นี่ เราเลื่อนให้ดู ตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมดูซานากิลัสครับ หินกับดินนี่ไฟฟ้า โอ๊ย ประเภทดินนะครับ เป็น บันกิลัสนะฮะ แล้วผมดูอันนี้ให้ อูซกิ อูซกิปาคุโรโฮริวา เมกาบันกิลัสเหรอ ฮะ เดี๋ยวผมดูธาตุความมืดก่อนแป๊บนึงนะครับ โปชินี โปชิน่าใคร เดี๋ยวผมดูตัวนี้ให้แป๊บนึง โยกิระ อันนี้นะครับธาตุความมืดทาจิฟูซากุมะ ความมืดกับปกตินะครับ โอ๊ยเจ็บ นะครับ นี่คือดาเทงกุนะครับ ประเภทความมืดกับหญ้า
ไม่กินข้าว แม่ไปเอาข้าวให้
จริงๆมีตัวสีดำด้วยนะครับแต่ว่า นี่คือร่างกาล่า ผมหาตัวที่โหดๆหน่อย ดองคาราสึ นั่นคาราสึนะครับ ตัวนี้ สึและเป็นธาตุความมืด มีคนเข้ามา เดี๋ยววางก่อน แป๊บนึงนะครับ นี่ครับโดราเปีย โอ้ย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 โดราเปียเปียอ๋อไม่ใช่ นี่ครับ สกอร์เปียน อะไรคุณเป็นอะไร นี่คือ มาดิรา ผมดู ร่าง ดูว่าการมาจากนิวราเป็นมาดิรา นะครับ Dark Rice หรอ Dark Rice นะครับ Dark Rice อุ้ยไม่มีร่างวิวัฒนาการนะ มัน นี่คือวาลูวิวนะครับวาลูโอ้ย <laughs> วาลูวิว นี่คือเมกุโลโกะวาลูวิวแล้วก็ วาลูเวีย เสียงหัวใจ นี่คือโซลัว โซลัวเป็นโซกาลิโอ้ย แป๊บนึงนะครับ ธาตุน้ำกิโคกะ
เก่ง เก่งมาก
ร่างธรรมดา อุ๊ย นี่คือปูป้าร่างปลดโอ้ย ปูป้าร่างปลดล็อก อ๋อไม่ใช่ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวหาธาตุความมืดก่อน ตัวที่ผมแนะนำคือ อูราโอสครับ อูราโอสเนี่ยเป็นมีสองร่างครับ ถ้าเป็นบูราโอสแบบโจมตีครั้งเดียวก็จะเป็นแบบ ร่างกิงกาแม็กแบบนี้นะครับ ครั้งเดียว บูราโอสรูปแบบโจมตี ต่อเนื่องก็จะเป็นกิงกาแม็กร่างสีฟ้า เป็นวิวัฒนาการมาจากหมีตัวเล็ก ดาคุมะ ไม่ใช่ และตัวสุดท้ายที่ยังไม่ได้แนะนำ ซาลุก โปเกมอนธาตุความมืด กับหญ้า เหนื่อย สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ